เดินทางเข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 กับเราที่นี่ค่ะ HITZ FM 95.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะยังนั่งอยู่ดูแลคุณผู้ฟังสำหรับหน้าที่ของกีตาร์และก็ รอกันอยู่สำหรับ 3 หนุ่มนะคะค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะคะสำหรับ HITZ FM ของเรา ก็เลยเดินทางค่อนข้างที่จะ ถึงเช้าไปสักนิดนึงพูดถึงงานเพลงของดิวเดอะสตาร์นี่นะคะกับงานเพลงนี้คนน่ารักที่ไม่น่าไปรักค่ะซิงเกิลใหม่ล่าสุดในสไตล์ที่แบบว่าโอ้โหแตกต่างไปมากๆเลยเป็นเพลงเพราะๆในแนวแบบว่าบอสซ่าบอสซ่านิดนึงอาจจะใส่ในเรื่องความหนักแน่นในดนตรีแล้วก็ sound ของกีตาร์แล้วก็กลองอีกด้วยนะคะ หนุ่มดิวเดอะสตาร์เขาโชว์พลังเสียงค่ะพร้อมกับการเปลี่ยนสไตล์ร้องใหม่แบบแนวบอสซ่า อยากรู้เจาะลึกจริงๆในเรื่องงานเพลงนี้นี่นะคะล่าสุดของดิวต้องรอให้เขามาพูดคุยเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบงานเพลงนี้นี่นะคะคุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดได้ค่ะสำหรับคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักนะคะของผู้ชายเสียงดีคนนี้ จากดิวเดอะสตาร์ดอกจัน123 9216แล้วก็กดโทรออกได้เลย สถานีเพลงฮิตที่สุดที่ทุกเพลงโหลดงานเพลงฮิตก่อนใครโหลดเพลงใหม่กับเราได้ทุกวันที่นี่ที่ดอกจัน123 9216แล้วก็กดโทรออกนะคะจะเป็นเสียงรอสายจะเป็นริงโทนจะเป็นเติมเพลงหรือว่าโหลด MV ก็ได้ใช้ได้ทุกเครือข่ายเลยทีเดียวที่ดอกจัน123 9216ค่ะนอกจากนั้นแล้วนี่นะคะคุณผู้ฟังนอกจากคุณจะได้โหลดงานเพลงเพราะๆไปแล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลเราแจกให้คุณทุกเดือนค่ะสำหรับชุดโฮมเธียเตอร์พร้อมจอ LCD ถามถ่ายเมื่อไหร่พี่ๆจะเดินทางมาถึงสักทีนี้รู้สึกว่าสถานปฏิบัติธรรมของเราอยู่ไกลมากค่ะคุณผู้ฟัง <laughs> แซวเล่นไปอะสำหรับ HITZ FM 95.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะตอนนี้3หนุ่มหล่อเนี่ยเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วสวัสดีสำหรับพี่รุธพี่ดิวและก็พี่ป๊อปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะกับการเดินทาง
สวัสดีครับ สบายดีครับ สบายดีครับแหม
<laughs> กำลังวุ่นๆกับการแบบว่าแจกลายเซ็นอยู่นะคะเป็นไงบ้างการเดินทางมาที่สุรินทร์คะเคยมาหรือยัง
ก็สำหรับป๊อปกับดิวเนี่ยก็ยังไม่เคยมาเลยครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ของพี่รุธก็พี่รุธมาครั้งแรกป่ะครับ
ก็เคยมาก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็เป็น
ค่ะฮะ
อีกครั้งหนึ่งที่มาแบบจริงจริงๆจังๆเต็มที่มากกว่าปกติ
อืม
อืม
มากกว่าปกติคือได้อยู่แบบทั้งคืน
และดิว
แล้วถ้าแบบไม่ปกติจะเป็นยังไง
ไง
ฮะ
<laughs> ถ้าไม่ปกติจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอน้องดิว
แต่จะบอกว่าได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับจากพี่น้องที่นี่ดีมาก
ใช่ครับ คือที่ แล้วก็ที่นี่แบบเด็กๆน่ารักมากแล้วคือมาตามเชียร์ให้กำลังใจตามกรี๊ดกันข้างนอกก็มีตอนนี้คือบอกเขาบอกมาตั้งแต่บ่าย
ค่ะ อืม
2ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ๆครับ
โอ้โหสุดยอดมากน่ารักมาก
เพราะว่า
อืม
รอหลายคนก็ถามมานะตั้งแต่มีข่าวว่าพี่รุธพี่ดิวพี่ป๊อปจะมาที่สุรินทร์ของเรานะคะโดยเฉพาะที่ HITZ FM เนี่ยหลายคนถามไทยเมื่อไหร่จะมาหลายคนโทรมาถามทางเพราะว่าที่
อืม
HITZ FM นี่ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนิดนึงนะคะ
อืม
ครับ
เดินทางมา หายากหรือเปล่า
ไม่ยากครับเพราะว่าคนขับรถตู้เป็นคนหาครับ
ไม่ยากมากครับ
เพราะว่าเรานั่งมาอย่างเดียว
ก็จริงแต่ว่าจริงๆขอชมนิดนึงว่าสถานที่สวยมาก
<laughs> อืม ใช่แล้ว
ครับ
น่าอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สบายๆครับก็กะว่าคืนนี้เราก็จะนอนค้างกัน
จะอยู่ต่อ
เฮ
ที่นี่
ที่นี่
้
<laughs> เอาพูดถึงถามถึงเพลงใหม่ล่าสุดของหนุ่มดิวหน่อยละกันเป็นออกมาในสไตล์แบบว่าบอสซ่าบอสซ่านิดนึงใช่ไหม
กอซ่า ใช่ครับ ใช่
อย่างเพลงคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักร้องยากไหมคะ
ยากไหมก็ถามว่ายากไหมผมว่ายากขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ยากตรงที่ว่าเราร้องให้มันสบายขึ้นเพราะว่า
อือฮึ
คือเพลงนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเรนจ์เสียงมันค่อนข้างกว้างคือเสียงสูงก็สูงมากเสียงต่ำก็ค่อนข้างต่ำทีเดียวแต่ว่า
ค่ะ อือฮึ
เราต้องพยายามร้องให้ดูไม่เค้นไม่ต้องร้องให้สบายที่สุดนะครับผมใช่ก็เลยค่อนข้างยากนิดนึง
ค่ะ เนื้อหา ค่ะเนื้อหาของงานเพลงนี้
เนื้อหาน่ารักครับเนื้อหาจะเป็นประมาณว่าสมมติพี่กีตาร์
ใช่ อือฮึ
อืม
พี่กีตาร์สวยมากๆเลย
อืมขอบคุณค่ะก็
อืม อ่า
สมมติ
หลายคนบอก <laughs>
สมมติ ดังนั้นเขาก็อุตส่าห์ดีใจ
เออเอา
ไปแล้วค่ะอยากพูดอะไรก็พูดไป
สวยจริงๆสวยจริงๆเออ
พี่กีตาร์น่ารัก
แล้วกันหนูไปแล้ว
พี่กีตาร์น่ารักมากน่ารักมากจน
พี่กีตาร์น่ารัก
<laughs> โอเค
แบบว่ามีแต่คนตามจีบ
อืม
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 มีไหมครับตามจีบเยอะ
ก็มีเยอะนะอันนี้จริงๆนะปิดไมค์แล้วอ่ะ
อ่า
แล้วก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบพี่กีตาร์มากแล้ว
<laughs> อืม
ครับ
พี่กีตาร์ก็ ยังไม่ได้เลือกใครแต่ว่ามีคนมาจีบพี่กีตาร์เยอะมาก
อืม
แล้วเราก็กลัวแห้ว
ใช่ อืม
เราก็เลยบอกว่าเอ้ย ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยววันหนึ่งคนน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมารัก
ให้เขาจีบไปก่อนเถอะ เออฮะ
นี่
อันนี้ให้เขาต่อให้เขาก่อน
ใช่ต่อยเขาก่อน
ไม่ได้ รอรอไหวแล้วคะดิว
อันนี้ขอดูสถานการณ์ภายหน้าก่อนแล้วกันนะครับ
<laughs> ที่ถ้ารู้ว่ามีแบบโอ้โหน่ารักน่ารักแบบนี้รอกีตาร์คงจะปฏิเสธไปทุกคนละเดี๋ยวรอดิวแล้วกันอ่ะคนน่ารักเออ
เดี๋ยวเจอคนหน้าตาดีกว่าเราน่ะ
เออฮะคนน่ารักที่ไม่น่าแต่ไปรักนั่นเองนะคะก็ประมาณว่าต่อให้เขาก่อนละกันพอ
ครับ
ครับ
จีบอยู่เดี๋ยวเราค่อยจีบอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับงานเพลงนี้
ฮะ
แล้วมีส่วนร่วมอะไรบ้างกับการทำงานเพลงนี้
ส่วนร่วมเพลงนี้เหรอครับเพลงนี้ค่อนข้างจะเยอะ
อืม
มากกว่าทุกเพลงเพราะว่าเพลงนี้ผมช่วย
ค่ะ
กับพี่ๆโปรดิวเซอร์คือแก้ไขเนื้อร้องบางท่อนบางคำด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราร้องไปรู้สึกยังไม่ค่อยเข้าปากหรือว่ามันยัง
อืม
ฟังแล้วเรายังไม่ค่อยเข้าใจเราก็นึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ค่อยเข้าใจแล้วคนฟังเขาจะเข้าใจไหมเราก็เลยปรับให้มันเข้าใจง่ายขึ้นครับจนมาเป็นเพลงทุกวันนี้แล้วก็มีการดีไซน์เสียงร้องดีไซน์ท่อนคือการดีไซน์เสียงร้องเนี่ยเราทำเองทุกเพลงอยู่แล้วแล้วก็เราก็ดีไซน์เพิ่มตรง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
improvise ว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับการทำยังไงประมาณนี้
อืมสำหรับคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักนั่นเองนะคะแล้วก็ถามถึงพี่ป๊อปกันบ้าง
ใช่
ครับผม
นอกจากพี่ป๊อปนี่นอกจากก่อนที่จะมาเป็นนักร้องเนี่ย
ครับ
ทำในส่วนของเบื้องหลังมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็ทำทั้งเบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าแหละครับเบื้องหลังก็คือร้องไกด์กับศิลปินของ
ค่ะ อืม
Exact นะครับแล้วก็รวมไปถึงการคุมร้องด้วยเป็นผู้กำกับการร้อง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เบื้องหน้าก็มีผลงานเป็น VJ รายการ Star Club
ค่ะ
ทางช่อง Act Channel
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ได้มีคนถามถึงแล้วทำไมไม่พาพี่โดมาด้วยคะ
อ๋อวันนี้จริงๆแล้วอยากจะพกมาด้วยนะครับ
ที่เราไปคลอด
อือหือ
แต่ว่า
ลูก
<laughs> ที่โดไปคลอดลูกอยู่
ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะครับพี่โดเขาติดภารกิจนะครับเขาก็มีถ่ายละครอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ อืม
แล้วทำไมไม่
นะครับ
เรียกได้ว่ามีซิงเกิลใหม่มาแล้วสำหรับพี่ป๊อปนี่
ครับ
เริ่มใหม่เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานใช่แล้วพูดถึงเริ่มใหม่นี่ก่อนหน้านี้มันมีเพลงเพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีใช่ไหมคะ
เริ่มใหม่เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนี้สดๆ ร้อนๆเลยครับ นะ ใช่ครับซิงเกิล
อันนี้ก็เลย
เป็น
แรก
เป็นซิงเกิลใหม่ที่ไม่อยากมีแทน
เออ
เอ้ยไม่เอาเราอยากมีต่อ
<laughs> เหมือนเป็นภาคต่อหรือเปล่าคะพี่ป๊อป
นะฮะ ไม่เกี่ยวกันครับ
เกี่ยวมันไหมไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวเนื่องกันนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มันเกี่ยวเนื่องมันก็ได้นะครับมันก็นะ
อืม อืมใช่นะถ้าฟังต่อกันจะรู้สึกว่า
เพราะว่าเขาจากเราไปใช่ไหมแล้วซิงเกิลใหม่ซิงเกิลที่2เริ่มใหม่มันพูดถึงเนื้อหาเกี่ยวกับคนรักของเราเนี่ยจากเราไป
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็เหมือน
อยู่กับคนอื่นเรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วกลับมาหาเรา
อือหือ อืม
ด้วยพร้อมน้ำตานะครับแล้วเราก็ให้อภัยเขา
อ้าแขนรับอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ให้อภัยเขาแล้วก็บอกเขาว่าเริ่มต้นใหม่กันไหมเพราะว่าเรายังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ
อืม อือหือขนาดนั้นเลย
นะครับผมแต่ว่าสำหรับซิงเกิล แรกนะครับเพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาจากเราไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาขอเราเป็นเพื่อนแล้วเขาไปคบกับคนอื่นอันนั้นคือไม่ใช่แต่อันนั้นจะเป็น
ค่ะ
เกี่ยวกับว่าเหตุผลที่ว่า มันเป็นเหตุผลของคู่รักแต่ละคู่ที่แบบมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำไมคุยกันไม่ลงตัวสักทีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สุดท้ายแล้วไม่ได้ผ่านช่วงนั้นไป
อือหือ อือหือ
ก็บอกเป็นเพื่อนกันไป
อืมเพื่อนใหม่ที่ไม่อยากมีนั่นแหละใช่แล้วนะคะถือว่าเสียงร้องเพราะๆของบ๊อบบวกกับ
ใช่ ครับ
เปียโน
เสียงเปียโนของพี่โด
ของพี่โดนี่แบบว่าเพราะมากยิ่งขึ้นนะคะพูดถึงกันเพลงนี้เริ่มใหม่เอาล่ะมาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างรุจเดอะสตาร์ตั้งแต่คุณปล่อยเพลงรักเธอ สุดลมหายใจนะคะรักเธอทุกลมหายใจมาเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าขึ้นชาร์ตตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยค่ะรุจคะขอแสดงความยินดีด้วย
ทุกลมหายใจ ครับผม ครับผม ครับ
<laughs> ตั้งแต่ดูชาร์ต8
จิเกล
สัปดาห์ต่อเนื่องเลยทีเดียวรู้สึกว่าจะถ่ายทอดมาได้ดีมากแอบรักใครอยู่คะรุจ
ครับ
แอนแน่
<laughs> จึกเลย
ถามตอบยากเลยทีเดียว
จุกเลยจุกเลย
นะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นเพลงที่ เราตั้งใจที่จะนำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันในช่วงวันวาเลนไทน์
ค่ะ อือหือ
นะครับแล้วก็ล่าสุดที่ผ่านไปก็แบบเหมือนกับว่าอยากให้ทุกคนได้นำเพลงนี้ไปส่งให้กับคนที่รักนะครับหรือว่าคนที่เราแบบปรารถนาดีด้วยประมาณนั้นครับผม
ครับ
ค่ะรักเธอทุกลมหายใจนี่นะคะถ่ายทอดมาที่พูดถึงMV บ้าง
ครับ
ถ่ายทำไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ on air เรียบร้อยแล้ว
on air แล้วทำไมต้องเป็นเต้ยอ่ะทำไมไม่เป็นกีตาร์
ครับ
นางเอก <laughs> เต้ยจรินทร์เลือกเองหรือเปล่าสำหรับนางเอกมิวสิกวิดีโอนี้
โอ้โห คือ จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าผู้กำกับเขาต้องการผู้หญิงที่แบบ
อืม
character สดใสน่ารักนะครับแล้วก็เพราะว่าใน
ค่ะ
วีตัวนี้เนี่ยเราต้องการเรื่องภาพสวยแล้วก็เรื่องของความสดใสนะครับของนางเอกด้วยนะครับนั้นเนี่ยมันเลยทำให้แบบ
ค่ะ อืม
พอเป็นน้องเต้ยเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันออกมาแล้วโอเคแล้วก็เหมาะสมครับผมซึ่งผมก็คิดว่าก็โอเคนะเหมาะสมมาก
อืม อืม อืมแล้วได้ไปถ่ายทำที่ไหนบ้างคะ MV นี้
เหมือนจะไปถ่ายไกลใช่ไหมดูจากภาพแล้ว
อืมใช่ใช่
จริงๆแล้วไปถ่ายที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับอยู่แถว
มีนบุรี
มีนบุรีนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่แบบต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยไปนะครับมัน
ครับรามอินทรามีนบุรี ใช่ใช่มันจะเลย
อืม
เป็น
ซาฟารีเวิลด์ไปหน่อย
ใช่ครับมันก็จะมีแบบไดโนเสาร์เพียบเลยไม่ใช่
อืม ใช่เอ้ยอันนั้นมัน
ก็จะมี
ยุคก่อนแล้ว
ก็จะไม่ใช่ก็จะมีพวก
ครับ
เป็นแบบสนามกอล์ฟนะครับหรือจะเป็น
ครับ
อืม
สนามม้า
มีทะเลสาบ
ไม่ใช่สนามแข่งม้านะครับ
ใช่แต่เป็น
นะฮะก็ต้องบอกว่า ดีมากๆครับแล้วก็สนุกมากครับผม
อืม ใช่แล้วรู้สึกว่า
ภาพสวยด้วย
ภาพสวยความสุขด้วยสำหรับมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะคะแล้วมิวสิกวิดีโอคนน่า
ครับ
ครับผม
รักที่ไม่น่าไปรักของดิวล่ะคะ
ครับผมมิวสิกวิดีโอยังไม่มีครับตอนนี้คือกำลังรอทุนอยู่
อือหือ
ครับ
ต้องช่วยกันสมทบทุนสร้างมิวสิกวิดีโอโดยการ *1230132แล้วโทรออกครับ
โอ้โห ใช่แล้วอ่ะพูดถึงตะกี้นี้เราพูดถึงงานเพลงเริ่มใหม่ของพี่ป๊อปไปใช่ไหมคะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่แล้วกันกับงานเพลงนี้แล้วค่อยกลับมาอ่านถึงข้อความทาง
ครับ
SMS ที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามานะคะทาง 4242819 แล้วกันค่ะ
Today's hit
ของป๊อปโดนนั่นเองค่ะเริ่มใหม่ถามถึง ในเรื่องของการร้องเพลงนี้ยากไหมคะ
การร้องใช่ไหมครับการร้องเนี่ยก็ผมว่าง่ายง่ายกว่าเพลงแรก
ค่ะ อืม
<laughs> จริงๆง่ายกว่าเพลงเพื่อนใหม่นะครับแต่ว่าความยากมันอยู่ตรงที่อารมณ์ครับ
ทำไม ค่ะ
อารมณ์เพลง มันซับซ้อนนิดนึงก็คือเราต้องให้อภัยอะครับเหมือนกับว่าเราต้องใช้เทคนิคยังไงก็ได้ที่แบบสื่อสารออกมาให้รู้ว่าแบบเราให้อภัยเขาในสไตล์ของเรา
อืม
นะครับผมก็เพลงนี้เนี่ย อัดอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกัน อัดอยู่หลายรอบเลยเพราะว่าเราอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ ร้องไปหลายเทคนิคมากจนสุดท้ายแล้วเนี่ย เราเลือกเราไม่เอาเลย <laughs> เราเลือกแต่เราเลือกเทคเราเลือกช็อตสุดท้ายเพราะว่าเป็นอารมณ์เพลงที่ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด นะครับผม
ใช่แล้วนั่นคือเริ่มใหม่นั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็มีคนถามถึงสำหรับข้อความทาง SMS คุณผู้ฟังส่งมาทักทายได้ 4242819 เขาบอกว่าชอบจังเลยพี่รุจกับเต้ยเล่น MV ด้วยกันรักเธอทุกลมหายใจค่ะ
นั่น
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ถามว่าช่วยถามพี่ดิวกับพี่รุจหน่อยได้ไหมครั้งหน้าเนี่ยจะพา พี่แกลนและก็จียอนมาด้วยหรือเปล่า
จียอน
เออ
ยังพอมีลุ้นนะครับแต่การนี่อาจจะหมดลุ้น
แกลน เออ
<laughs> เพราะว่า ถ่ายละครนะครับ
จะ
ใช่แล้ว
งานเยอะใช่ไหมคะอยากให้ดิวร้องเพลงคนน่ารักเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาไหวไหมคะดิว
คนน่ารักที่ไม่น่าเพราะรักเอ้ยยังไงลองไงวะ
เอ้ย
เฮ้ยจะมาทำหกใส่ปากอีกแล้ว
ให้รุจดิว
เจ้าคือคนน่าฮักที่บ่น่าไปฮัก
อันตรายจริง
เจ้าคือคนน่าฮักที่บ่น่าไปฮักเจ็บหนักแน่นอนถ้าฮักเข้าไป
ได้
มันก็ได้อยู่นะจริงๆผมว่าเพลงนี้ก็มีกลิ่นของอีสานอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ
อือหือ ใช่แล้ว
หมายความว่ายังไงแต่จริงๆแล้วคนอีสานคือเป็นคนที่สนุกสนานไงแล้วก็มีความสนุกสนานตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็จริงๆแล้วคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาดีมากเหมือนคนร้องจริง
อืม อะไรคะรุจ
คือเราเก๊กอยู่นะครับ
เรากำลังรอให้
อ๋อเป็นคนอีสานคนอีสาน นะครับแต่จริงๆแล้วคนชลบุรีก็หน้าตาดีเหมือนกัน
ถูกต้อง
อืม
จับมือ
เลยเนี่ยจับมือ
สรุปดิวเป็นภาคอะไรกันแน่ครับ
อันนี้คือ
ผมเป็นคนชลบุรีที่มาออดิชั่นเดอะสตาร์ที่อีสานครับ
เออ
เย้
เพราะอะไร
เพราะอะไร
ทำไมต้องมาออดิชั่นที่
เพราะภาคตะวันออกเขาไม่เปิด
มาภาคกลางไม่ทันคือเพื่อนชวนมา
อืมดิวชอบดูหนังแนวไหนคะไปกับใครหรือเปล่า
โอ้ยนี่เซ็นเซอร์
ล้อเล่นนะครับ
คำถามเยอะมากเลยค่ะเขาบอกว่าอืม
คือ
ชอบแนวไหนครับ
ชอบแนวไหนอ๋อผมดูได้ทุกแนวแล้วแต่ว่าเรื่องไหนที่แบบน่าดูดราม่าก็ดูแอคชั่นก็ดู
ค่ะ อืม
แล้วก็ comedy ก็ดู
อืม
ดูได้หมด พี่ป๊อปชอบดูแนวไหน
อ๋อผมอะครับ
ชอบมีไหม
เออ เออแนวแอคชั่นผมชอบแนวแอคชั่นแนวบู๊ล้างผลาญ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับพี่รู้แหละครับพี่รู้ชอบแนวกระสือใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คือผมดูทุกเรื่องนะครับดูได้หมดแต่ว่า
ถือคืออะไร
จะเป็นคนที่ไม่ดูหนังดราม่าเลยถ้าไม่มีแฟน
อืม อ่า
เพราะว่าดูแล้วหดหู่นะครับ
แล้วถ้ามีแฟนล่ะครับ
มีบ้าง
ถ้ามีแฟนล่ะครับ
ไม่มีแฟนก็ดูได้นะครับแต่จริงๆ
อ๋อ
หนังผีดูไหมหนังผี
ถามว่า ก็ไม่ดูกลัวผีถ้าหาว่าชอบดูอะไรชอบดูหนังที่เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรอะเรื่องของโลกครับเช่นแบบว่าเรื่องของความเป็นไปของโลกในอนาคตอะไร
อืม
อุ้ย
อย่างเงี้ยพวกแบบ
2011เออเหรอเออ
2012 อะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ
2012 11 12
The Day After Tomorrow คือเป็นอะไรที่แบบ
อ๋อ
ดีบ้า
คือมันที่มันทำให้เราแบบได้รู้ว่าในอนาคตอาจจะเกิดอะไรแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าใครไปผ่านไปแถวบ้านพี่รุธเนี่ยนะครับพี่รุธเขาปลูกต้นโกงกางนะครับผมไว้หน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม ทำไมคะ
ทำไมพี่
โครงการมันช่วยให้น้ำทะเลไม่ท่วมหรือไง
เพื่อ
ช่วยกันน้ำท่วม
กระสอบทรายนี่สูง
นะฮะ
ไม่ได้ช่วยกันน้ำท่วมมันช่วยไม่ให้หน้าดินถล่ม
เท่าหลังคาบ้านเลย
อ๋อนั่นแหละครับ
ใช่
อืมอืม
เราไปกับนายมา
ต่อคำถามต่อไป
คำถามต่อไปทั้งสามคนนี่เป็นซินเดอเรลล่าจะทิ้งอะไรไว้ให้เจ้าชายอยู่ต่างหน้าคะ
ครับ เดี๋ยวป้อมทิ้งรองเท้าไว้นะครับ
เฮ้ยอย่าเลยครับ
เป็นเจ้าชาย
มันเหม็นน้อยไป
ให้จินเดอเรลล่าดูต่างหน้าดีกว่าไหมครับ
เราก็จะทิ้งนี่ไงเราก็จะส่งก็เรียกอะไรอ่ะโปสเตอร์ที่เราฝากมาให้ด้วยแล้วก็ลายเซ็นของพวกเราเอาไว้นะครับ
เป็นผมจะทิ้งซีดีไว้ให้เลย
อืม
ที่เราไม่ได้พกมาด้วยนะสิ
อืม
นะครับ
พกอะไรมาบ้างครับมาที่นี่
พกตัวและหัวใจมาครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเอาวกมาถึงเรื่องเพลงกันหน่อยละกัน
ครับ
ตอนนี้พี่รุธมีเพลงรักเธอทุกลมหายใจซิงเกิลต่อไปนี่เร็วๆนี้จะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาให้เราได้ฟังกันไหมคะ
ครับผม ประมาณเดือนหน้าน่าจะได้ฟังอีกซิงเกิลหนึ่งนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงอะไร
อืม อืม
นะครับแต่จะเป็นอัลบั้ม น่าจะมาพร้อมกับตัวอัลบั้มเต็มเลย
อัลบั้ม ใช่ใช่เพราะจะถามอยู่พอดีว่าอัลบั้มเต็มนี้จะมีให้เราได้
ใช่ครับ ประมาณไม่เกินเมษายนครับได้ฟังกันแน่นอนช่วงสาดน้ำนะฮะจะได้ฟังกันชัวร์ๆ
ใช่เลย เออโอ้
ถ้าเลยจากนี้ก็ปีหน้า
นะครับ
อืม
เลย
อย่างนี้ก็คงจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันเลื่อนมาหลายรอบแล้ว
อ่าฮะ
นะครับผมก็
ค่ะ
11 เพลงครับผมอีก6ซิงเกิลใหม่ที่ยังไม่ได้ฟังครับ
ใช่นะคะอาจจะเป็นแนวหวานๆแบบนี้แหละหรือว่าจะมี
ไม่แน่ใจคือมันเป็นเพลงรักแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นซิงเกิลที่เกี่ยวกับอะไรคือเกี่ยวกับความรักแน่ๆแหละแต่จะเป็นมุมไหนนี่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็น medium ก็ได้นะครับ
ใช่ อืม ค่ะ อืม
เป็นมุมบ้านหรือมุมแหลมอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
อืม อืม ใช่แล้วเออ <laughs> อ่ะดิวล่ะคะจะมีซิงเกิลใหม่มาให้เราได้ฟังหรือเปล่า
ครับ ซิงเกิลใหม่น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนหน้าครับ
ค่ะอาจจะเป็น
ครับผมก็จะปล่อยออกมาคืออันนี้ก็ยังไม่บอกแล้วกันว่าจะเป็นแนวไหนเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกแต่ที่ตอนนี้ที่รู้ๆหลักๆจะเป็นมีเดียม
อืม อืม อืม
ครับผม
แล้วพูดถามถึงอัลบั้มเต็มนะคะ
อัลบั้มเต็มตอนนี้อย่าถามถึงดีกว่าครับ
เอองั้น เอาคืนมาคำถามไปเลย
ครับ
เอาตรงๆเอาตรงๆ
เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย
ต่อไป BP เนี่ยอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะฮะ
ทำไมคะ
อาจจะเป็นป๊อปดิวก็ได้แทน
โอ้โห
PD อย่างนี้
PD
คือจริงๆแล้วก็คือเราเป็นออกแนวปล่อยซิงเกิลไปเรื่อยๆมากกว่าแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดศิลปินสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่เจ๋งเจ๋งเนี่ยก็อาจจะมีอัลบั้มยากนิดนึง
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดแฟนๆไม่อุดหนุนในแผ่นแท้จริงๆเนี่ยศิลปินก็อาจจะไม่มีผลงานให้ได้ทำได้โชว์กันอีก
ค่ะ
ตอบรับ ใช่
ทำอัลบั้ม2ออกมานี่แล้วแบบขายไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ทำอัลบั้มอีกต่อไปก็ได้
เออจริงๆนะก็เพราะฉะนั้น
ก็จะไปปลูกก็จะไปปลูกโกงกาง
ต้องช่วยกันขอใช่
ต้นโกงกลางต่อเลย
เออ
อาจจะได้เล่นละครไง
เออใช่เพราะมีคนหลายถือถามถึงเหมือนกันว่ารุ
นะฮะ
จะมีงานละคร
ละครก็ตอนนี้ทำเพลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยกยอดไปไว้
อืม
ในโอกาสหน้านะครับ
อือหือ
แต่ว่า อยากจะเขียนเพลงก่อนนะอยากจะทำเขียนเพลง
คือตอนนี้พี่รุจเนี่ย
ได้มีโอกาสทำเพลงก่อน
ค่ะ
มุ่งมั่นอยู่กับการทำเพลงให้มันดีที่สุด
จริงครับตอนนี้ออกมายัง
อ่าฮะ
รอดมีรอดแหล่อยู่เลยนะ
โอ้โหขนาดไม่รอดนะครับ
โอ้
ขนาดไม่รอดนะครับขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งตลอด
มันก็ไม่แน่นะครับใช่ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับแต่ว่าเราอยากให้มันอยู่ระดับหนึ่งสัก10
8 สัปดาห์แล้วค่ะรุจค่ะ อืม
ปีอะไรอย่างเงี้ยครับว้าย
ค่ะ
โอ้โหลุงรุดเลยลุงรุด
ลงรุดลงรุด
ค่ะ ถามถึงถามรุจและก็ดิวที่ผ่านเวทีเดอะสตาร์มาน้องๆที่สนใจจะประกวดเวทีเดอะสตาร์มีเทคนิคอะไรแนะนำสำหรับน้องๆบ้างคะ
ครับ เทคนิคเลยครับเทคนิคคือต้องก้าวเข้ามาประกวดก่อน
อืม อืม
คือจริงๆแล้วบางทีดูเนี่ยแล้วอยาก แต่เสร็จปุ๊บเราก็อยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
ความฝันของเรามันจะกลายเป็นแค่ฝันเฟื่อง เราต้องทำให้มันเป็นฝันใฝ่ครับฝันใฝ่คือใฝ่อยากจะทำ
อืม ใช่เหมือนดิวอยู่ชน มาออดิชั่นที่
ใช่ครับ
จะรอให้พี่โจพี่ไม้พี่เพชรมาหาที่หน้าบ้านก็ไม่ใช่
อีสาน อืม
เขาคงไม่มา ครับผมก็ต้องออกมาทำให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงเราจะได้รู้ว่าเอ้ยทางที่เราก้าวเดินไปเนี่ยมันมีอุปสรรคแค่ไหน
ค่ะ อืม
ครับผมพอเรารู้อุปสรรคในแต่ละขั้นแต่ละตอนของมันแล้วเนี่ยเอาอุปสรรคนั้นเนี่ยมาแก้ไขตัวเอง
ค่ะ
ตอนนี้ The Star 7 ก็ได้การประกวดถึงรอบภาคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ใช่
สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาในปีนี้อะไรเงี้ยก็มันมีต่อไปอยู่แล้วแหละนะครับ8 มันมีอยู่แล้วแหละแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะจะเป็นปีหน้าจะเป็นปีต่อๆไปนะครับก็
อืม ค่ะ อืม
ยังไงก็ให้เตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่านะครับใครที่แบบอยากจะมาประกวดเนี้ยคือรู้ว่าตัวเองชอบร้องเพลงชอบการทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยก็ลอง
ค่ะ
ฝึกฝนตัวเองไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงเวลาก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยเมื่อเวลามาถึงจริงๆคือไม่ใช่ถึงเวลาแล้วค่อยมาแบบเฮ้ยพอประกาศปั๊บแล้วเราค่อยมานั่งฝึกผมว่ามันอาจจะไม่ทัน
เออไม่ทันไม่ทันจริง
ต้องซ้อมไว้ทุกวันนี่แหละได้ชอบ
ใช่เพราะโอกาสแบบป๊อปเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะครับที่อยู่ดีออกก็ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ได้ครับเป็นร้องเพลงเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าฝีมือจริง
โอ้โหขอบคุณครับพูดถึงงานเพลงเพราะๆของแต่ละหนุ่มนี่นะคะดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ดอกจัน 123ครับผมดอกจัน123นี่เป็นรหัสของศิลปินทั้งตึกแกรมมี่เลยและแต่ละคนนี่ก็จะมีรหัสส่วนตัวของตัวเองอย่างของผมเป็นดอกจัน1230132ครับผมแล้วก็โทรออกด้วยของพี่ป๊อปคือ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ของพี่ป๊อปนะครับก็ดอกจัน123ตามด้วยรหัส2899แล้วกดโทรออกครับ
ค่ะ
นะก็เป็นรหัสรวมศิลปินของ Exact ครับผมมีทั้งน้องจียอนมีทั้งเพลงใหม่ๆของน้องแกรนอะไรอย่างนี้นะครับก็รวบรวมอยู่ในนี้ด้วยก็ลองเลือกดาวน์โหลดดูก็แล้วกันครับของพี่รุ้ละครับ
ค่ะ
ครับก็ของรุจก็จะเป็นดอกจัน123นะครับ
ค่ะ
0020นะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะดาวน์โหลดแบบ
ครับ
คุ้มค่านะครับมหาสนุกนะครับ
อืม
มีบริการจ่ายรายเดือนด้วย
ก็ได้เลยใช่ครับรายเดือนนะครับซึ่งบอกว่ารายเดือนที่ถูก
บริการ เป็นอีกหนึ่งทาง
29 บาท
สุดๆถูก
เลือก
ต่อเดือน
มากกว่า
ค่ะ
กินข้าวเตี๋ยวอีก
ใช่29 บาทเท่านั้นเอง
กินข้าวเตี๋ยวนะครับไม่ใช่
เดี๋ยว
ข้าวปนก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนะ
คืออะไร
ยังข้าวปนก๋วยเตี๋ยวยังถูกกว่า
ใช่ใช่ ใช่เกาเหลายังแพงกว่าเลยเอาง่ายๆนะครับก็ราคา
ครับ
29 บาทต่อเดือนนะครับโดยกดดอกจัน
ครับ
1239 แล้วโทรออกนะครับก็จะบอกสามารถโทรได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
MV Ringtone
เสียงรอสาย
ใช่ได้หมดเลยอ่ะนะครับแล้วก็ไม่อั้นต่อเดือนครับ
เพราะว่า ใช่และที่สำคัญนี่นะคะมีของรางวัลแจกด้วย
นะครับใครโหลดมากกว่าน้อยว่ากันไปนะครับนี่ไงเรามีอะไรเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นโครงการซื้อของถูกลิขสิทธิ์มีสิทธิ์ถูกรางวัล
โอ้
อืม
จากแฟนทีวีนะครับ
ค่ะ
ครับก็คือใครที่
เฮ้ย
ดูไอ้ใครที่ซื้อปุ๊บนี่ได้เลยนะได้แฟนเลยป่ะ
นี่เรา อันนี้เอาไหม เราเป็นตัวแทนจากแฟนทีวีแล้วกันมาจับรางวัลเลยแล้วกันเอาไหมได้
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวให้สามหนุ่มจับรางวัลกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเบรกหน้าละกันเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายอีกสักหนึ่งงานเพลงของรุจนะคะที่เรียกได้ว่าครองช้าแล้วก็ครองใจสาวๆหลายๆคนรวมไปถึงหนุ่มๆทุกคนด้วยรักเธอทุกลมหายใจค่ะ
ครับผมได้เลย
ไว้นะคะว่าหลังจากที่เราฟังเพลงจากรุจเดอะสตาร์รักเธอทุกลมหายใจ ซึ่งเพลงนี้อยู่ในชาร์ตของเราถึง 7 สัปดาห์ ซึ่งโอ้โห จะเป็น 10 สัปดาห์อย่างที่แฟนคลับเขาว่าหรือเปล่า ต้องติดตามให้ก็อย่าลืมโหวตเข้ามาด้วยที่ 4242819 นะคะ แวะมาก๊อก2จากพี่กีตาร์สุดสวยของเรามาต่อเนื่องกับบูรินซะเลย เพราะว่านอกจากที่เราจะมี 3 หนุ่มแล้วเรามีของรางวัลให้กับนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านที่ซื้อซีดี สินค้าลิขสิทธิ์จากแกรมมี่ซื้อของถูกลิขสิทธิ์มีสิทธิ์ถูกรางวัลตอนนี้เนี่ยสามหนุ่มก็จับรางวัลแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ มีใครกันบ้างเอ่ย
มีประกาศเลยของผมจับได้มา 3 รางวัล
อ่ะเลยอ่ะเลย 3 วัน3รางวัลค่ะ
คนแรกคือนางสังวานหาเงินครับผมอันนี้ซื้ออัลบั้มของพี่ไผ่พงศธรชุดที่6ครับ
อ่า อืม
แล้วคนต่อมาก็คือ
ค่ะ
คุณชันธนาจงจรัญครับผมซื้ออัลบั้มของคุณไหมไทยใจตะวันชุดที่4ครับผม
ครับผม
แล้วก็ต่อไปคือคุณสาครสมัครสมานครับผมซื้ออัลบั้มของพี่ไผ่พงศธรครับ
ต่อมาเลยค่ะ ต่อมาเลย ต่อไป
นะครับผมต่อไปนะครับเป็น คุณ
ธีรพล
จีรพลนะครับช่วยหาร
อืม
นะครับผม ผมอ่านไม่ค่อยออกซื้ออะไรนะฮะอัลบั้ม
น้องๆร้องเพลงพี่ไหม
น้องๆร้องเพลงพี่ไม้นะครับผมชื่ออัลบั้มใช่ไหม
ใช่
ซื้อเป็นเทปนะครับผมที่ร้าน Imagine
อ่า
Lotus นะครับ
คนต่อมาเลย
นาจงจรัญ
อีกคนหนึ่งครับนางฉันทนาจงจรัญนะครับผมซื้อคอนเสิร์ต 25 ปีครับที่ร้าน Imagine เหมือนกัน
ต่อมานุ่มรุด
นะครับ
คนต่อมาเลยอีก
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณสังวานหาเงินนะครับ ซื้ออัลบั้มแฟนทีวีฮิต3นะครับผมซื้อซีดีครับ
อ่า
ของรุจนะครับมี4คนนะครับก็คือ1นายสุริยาอุไรนะครับผมซื้ออัลบั้มของ15ปีไม้พิรมพรครับผม
ค่ะ ค่ะท่านต่อมาเลย
ท่านต่อมานะครับคุณสุ พิศสออะไรเนี่ย สุพิสันนะครับ สร้อยจิตนะครับไม่แน่ใจนะครับถ้าหาพูดชื่อไปผิดขออภัยด้วยนะครับอัลบั้มที่ซื้อนะซื้อของคุณอรวีนะครับผม
อ่า คนสุดท้ายค่ะ
มี 2คนนะฮะอีก2 คนนะครับมีนางกมลรัตน์นะครับใจมน
ไอ้สองคน
นะครับผม
ค่ะ
ซื้ออัลบั้มของพี่ต่ายอรไทยนะครับผมชุดที่7 นะครับแล้วก็
อืม
คุณ อะไรเนี่ย ศิรพล ช่วย ผมไม่แน่ใจพี่ช่วยดูให้หน่อยช่วยหาร
นะคะคุณศิรพลช่วยหารค่ะซื้ออัลบั้มนะคะจากไม่มีละนะคะบอกว่าสีสิงอีสานนะคะซื้อเทปไปด้วยจากร้านอิเมจินค่ะเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
เย้
ชื่อซ้ำเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับอีกคนนึงค่ะซ้ำท่านหนึ่งจับใหม่
มีซ้ำเหรอครับ แต่ผมรู้สึกว่าซ้ำหลายซ้ำสองสามคนเลยนะ
สองคนเลย
สองคนจับใหม่จับใหม่
งั้นจะจับอีกสักสองสามคนละกัน
อืม
นะครับของพี่รุธก่อน ของพี่รุธจับก่อนนะครับของผมได้แล้วนะครับอีกผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับผมนางสาว
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจผมจะอ่านชื่อถูกหรือเปล่า รุอะไรรุจีเหรอมันไม่ได้เป็น
รู้จีรู้จีกองงามค่ะรู้จีกองงามตะกแตน
รุจีกองงามนะครับผม ก็ซื้อตั๊กแตนชลดานะครับผมชุดที่
อ่า อืม อ่า
5นะฮะที่ร้าน Imagine VCD ครับ
ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนะครับกับเด็กชายธนวัฒน์นะครับหงแก้วนะครับซื้ออัลบั้มกล้วยสแตมชุดที่1ครับผม
อ่า อืมชุดที่หนึ่ง
กล้วยสแตมนี่คืออะไรนะ
นี่ไง
โอ้ อยู่นี่ไงเจอแล้วว้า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 ว
หลุดเล่นมุกไม่มีใครบอกเลย
พลาดนะครับ เราไม่เห็นข้างหลังไงครับ
นะคะเรียบร้อยกันแล้วละค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ซื้อสินค้าลิขสิทธิ์มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนก็จะมีศิลปินแกรมมี่มาแจกของรางวัล
ครับผม ใช่นี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมแล้วต่อไปถ้าซื้อเรื่องของพวกเรานะครับพวกเราก็จะมาแจกเองโดยแบบกับมือเลยนะฮะ
อ่า ขนาดนั้นเลยทีเดียว
แน่นอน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 
แล้วเดี๋ยวยังมีรายการเกี่ยวกับการโหลดด้วยนะครับ
อืม
ดอกจัน 1 2 3เราจะมีอะไรนะเป็นรางวัลสำหรับคนที่
ใช่ค่ะ
โหลดแบบได้
สินค้าลิขสิทธิ์
ตามเป้าด้วยใช่ไหมฮะใช
อืม
นี่
่
ว่านี่มีสิทธิ์ได้อีซูซุดีแม็กเลยนะ
โอ
สุดย้อดนะครับต้องบอกว่าพอโหลดเพลงได้พอได้รถไปขับด้วยนะครับ
ใช่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยนะฮะได้รถแล้วเนี่ยนะฮะยังได้พี่ก๊อตจักรพันธ์กลับบ้านด้วย
จริงเหรอ
ขนาดนั้นเลย
จะเอาจริงเหรอครับ โอ้
<laughs>
โหโหดมากนะครับอย่างนี้ต้องโหลดมากๆแล้วถ้างั้น
นี่ก็มีแบล็คเบอร์รี่มีมอเตอร์ไซค์ก็มีฟีโน่อย่างงี้
ใช่
ฟีโน่โอ
ต้องให้เพื่อนๆโหลดกันเยอะ
้
ใช่ครับของแท้นะครับผม
ๆค่ะ เอาละค่ะมาถึงในเบรกสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้ทั้ง3หนุ่มช่วยฝากอะไรกับแฟนคลับชาว HITZ FM หน่อยละกันค่ะ
ครับผมนะครับก็ขอฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงของ
อืม
The Star ทุกคนนะครับหรือว่าจะเป็นน้องๆจาก Exact ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นป๊อปจียอนหรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับแล้วก็แกรมมี่ทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแกรมมี่ที่เป็นสตริงนะครับหรือว่าลูกทุ่งก็ตามนะครับขอให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็สนับสนุนผลงานของพวกเราอย่างของแท้ละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีกำลังใจในการสู้
อืม
พูดเร็วมาก
หายใจไม่ทัน
ไม่กลัวพูดไม่ทันงานไง
<laughs>
จะทำให้พวกเรามีกำลังใจที่สุดนะครับในการทำงานต่อไปครับผม
ดิวล่ะดิวล่ะดิวล่ะ
รวดเร็วมาก
ครับผมก็
อ่ะดิว
จริงๆแล้วขอขอบคุณและกันขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้เราขอบคุณทุกคนที่คอยฟังเพลงของเราขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนลิขสิทธิ์ของแท้ทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันดีด้วยวันมาฆบูชานะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
พอเสร็จจากงานแล้วไปเวียนเทียนกันเนาะแล้วก็จะได้มีความสุขความเจริญกันต่อไปนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยเวียนเทียนเสร็จปุ๊บเนี่ยนั่งสมาธิสักนิดนึงแล้วก็พยายาม ทำจิตให้ว่างแล้วก็คิดแต่สิ่งดีๆครับผมพอคิดสิ่งดีแล้วเนี่ยทุกสิ่งที่ดีๆจะตามมาแน่นอน
แล้วป๊อปคนสุดท้ายแล้ว
ครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะครับที่เป็นวันสำคัญนะครับจริงๆแล้วทุกวันเนี่ยก็เป็นวันที่ควรจะ
ใช่
มีความสุขนะครับแล้วก็มอบความสุขให้กับคนอื่นๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับพี่น้องที่นี่นะครับที่ต้อนรับพวกเราทั้ง3คนเป็นอย่างดีนะครับก็หวังว่าคราวหน้าเนี่ยเรามีโอกาสเราก็จะกลับมาเยี่ยมพี่น้องที่นี่อีกนะครับและขอให้น่ารักอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ
อ่าหยอดคำหวานสักขนาดนี้เนี่ยแฟนคลับที่รักเขาทั้ง3คนอย่าลืมนะคะการซื้อสินค้าลิขสิทธิ์หรือว่าจะเป็นการดาวน์โหลดก็ต้องดาวน์โหลดอย่างถูกต้องลิขสิทธิ์กันด้วยและที่สำคัญต้องติดตาม
ครับ
HITZ FM ให้ดีละค่ะเพราะว่าเราก็จะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวทุกช่วงของดีเจกับลูกทุ่งหรือว่าสตริงก็ตามนะคะหมดหน้าที่ของบูรินแล้วก็พี่กีตาร์2คนแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้าจะเป็นการถ่ายทอดสดด้วยยังไงก็ขอให้หนุ่มๆเดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้อัลบั้มเฮงๆยอดดาวน์โหลดทะลุล้านไปทุกคนเลย
โอ้สาธุครับสาธุครับ
ขอบคุณด้วยแล้วกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
เธอคือคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักเจ็บหนักแน่นอนเธอรักเข้าไป ครับผมสวัสดีครับผมดิวเดอะสตาร์5นะครับผมวันนี้นะฮะก็มีเพลงมาแนะนำให้ฟังกันนะครับผมนั้นชื่อเพลงว่าคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักนะครับเพลงของคนน่ารักที่มีแต่หนุ่มๆเนี่ยลุมตอมห้อมล้อมกันเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็กลัวอกหักไงเลยไม่กล้าไปรักครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพลงนี้นะครับคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักครับผม